รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนุกสุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเจอเจอกับพวกเราเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลา แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
วันนี้นะครับจังหวัดที่เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุด
ค่ะ
ต้องถามก่อนนะครับว่าคุณนุกเคยไปอุทัยธานีไหม
อืมเหมือนว่าจะเคยไปถ่ายละคร
เหมือนจะเคยไป
ค่ะ
แต่เป็นจังหวัดที่ผมต้องบอกแบบนี้ครับถึงเขาจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่รู้ไหมครับเขาเต็มไปด้วยเสน่ห์มหาศาลมากๆคุณผู้ชมครับช่วงปักหมุดเที่ยววันนี้นะครับเราจะไปกันที่วัดถ้ำเขาวงอยู่ในอำเภอบ้านไร่เป็นวัดไม้เก่าแก่ถือว่าเป็นอันซีนของจังหวัดอุทัยธานีเลยก็ว่าได้นะครับวัดที่นี่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเขาหินปูนสองลูกมีสะพานไม้ทอดยาวข้ามสระน้ำขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นน้ำเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่ว่าน้ำไม่สะอาดนะครับแต่เพราะว่าเป็นน้ำไหลมาจากป่าต้นน้ำบนเขาจึงมีดินไหลลงมาด้วยซึ่งจริงๆแล้วปกติน้ำจะใสมากมีปลาอยู่ในสระด้วยนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเดินเล่นแถวนี้แหละครับถ่ายรูปและก็ให้อาหารปลากันด้วยครับ
วันนี้ต้องเล่าแล้วล่ะค่ะ และจุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือศาสนสถานซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรือนไทยประยุกต์สร้างด้วยไม้ทั้งหลังสูงสี่ชั้นชั้นล่างสุดก็จะเป็นลานอเนกประสงค์เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆค่ะชั้นต่อมานะคะชั้นสองเป็นวิหารค่ะที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะเข้ามากราบไหว้ขอพรได้ชั้นต่อไปชั้นที่สามค่ะจะเป็นโซนปฏิบัติธรรมรวมถึงเป็นกุฏิด้วยสำหรับชั้นที่สี่เปรียบเสมือนอุโบสถสร้างด้วยไม้สักและไม้มะค่าวิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมคนไหนคิดจะไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีอย่าลืมแวะมาเที่ยวชมวัดสวยๆทำบุญไหว้พระทำให้จิตใจสงบแล้วก็สบายเบิกบานยิ้มแย้มกันได้ที่วัดถ้ำเขาวงนะครับและสถานที่ต่อไปครับคุณนุกจะพาเราไปไหนเนาะวันนี้
วันนี้นะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวนะคะที่ป่าดึกดำบรรพ์ต้องบอกเลยนะคะว่าไปที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนอกจากวิวธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะมีสัตว์ที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ค้นพบสายพันธุ์ใหม่อันดับสามของโลกอยู่ที่หุบป่าตาดอำเภอลานสักอยู่ในความดูแลของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โดยจุดแรกจะพบกับโถงถ้ำที่มืดสนิทด้านในจะมีค้างคาวบินไปบินมาให้ความรู้สึกเหมือนเป็นป่าที่เร้นลับและเมื่อเดินผ่านถ้ำไปก็จะพบเจอกับป่าตาดปกคลุมอย่างหนาแน่นในวงล้อมของผาหินครับ ต้นตาดถือเป็นไม้ดึกดำบรรพ์ตระกูลเดียวกับต้นปาล์มเจ้าหน้าที่บอกว่าผลของต้นนี้สามารถทานได้
อืม
รสชาติคล้ายๆกับลูกจากหรือว่าลูกชิด
อืม
ลูกจากลูกชิดผมจะคุ้นเคยอยู่ในไอติมกะทิ
ค่ะ แต่อันนี้รูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกันนะคะรสชาติก็น่าจะคล้ายกัน
คล้ายๆครับ แต่ว่าเขาเตือนนิดนึงครับคุณนุก
ค่ะ
ตอนเก็บต้องระวังเพราะมันจะมียางแล้วยางเขาเนี่ยถ้าโดนผิวหนังจะทำให้เราเกิดอาการแสบแล้วก็คันได้ถือว่าอันตรายนะครับ
ไม่เป็นไรตอนเก็บเราใช้คนอื่นเก็บ ตอนทานเราทานเองนะคะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ แล้วเมื่อเดินเข้าไปอีกเกือบสุดเส้นทางจะพบเจอกับโถงถ้ำแบบเปิดโล่งที่เกิดจากการยุบตัวของหลังคาถ้ำทั้งสองหุบเขามารวมกัน บนเพดานถ้ำจะเป็นหินย้อยครับส่วนด้านล่างจะเป็นหินงอกนะครับหินปูนเหล่านี้ที่เราเห็นนะครับมีอายุมากกว่า สองร้อยสี่สิบห้า ถึง สองร้อยแปดสิบหก ล้านปีมาแล้ว
ล้านด้วยเหรอคะ
ล้านปีครับ
โอ้งั้นห้ามจับเลยนะคะ
อย่าไปยุ่งกับเขาครับ
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะครับว่าช่วงที่สวยงามที่สุดจะเป็นช่วงเที่ยงวันเพราะว่าแสงอาทิตย์จะส่องลงมากลางหุบเขาพอดีแล้วจะเกิดความสวยงามและมหัศจรรย์เกิดขึ้นในถ้ำนี้ครับ
แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็นจุดสำคัญเลยของหุบป่าตาดนี้นะคะ แล้วต้องบอกว่าคนทั้งโลกคุณเดินทางมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อเจ้าตัวนี้เลย
จริงปะเนี่ย
นั่นก็คือมังกรสีชมพู
ไหน
นี่แหละนี่แหละคือมังกรสีชมพูหรือว่าที่เขาเรียกว่ากิ้งกือมังกรสีชมพูนั่นเองนะคะ
โอ้ตัวนี้เหรอ
เป็นสัตว์ค้นพบสายพันธุ์ใหม่อันดับสามของโลกค่ะ
โอ
และพ้บได้ที่นี่เป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยที่หุบป่าตาดนั่นเองนะคะ
มัน
คือต้องบอกเลยว่าที่เขาได้ชื่อว่ามังกรสีชมพูเนี่ยก็เพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยถ้าคุณดูเนี่ยก็จะมีปุ่มหนามคล้ายๆมังกร
โอ
นะคะ แล้วส่วน้ตัวของเขาเนี่ยจะเป็นชมพูแบบ shocking pink เลยคุณซึ่งจริงๆเนี่ยพอไปเนี่ยอาจจะหายากนิดนึง
อืมอืม ครับ
แต่ว่าถ้าเราแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะช่วยเราหา คุณก็จะมีสิทธิ์ได้เห็นเจ้ามังกรสีชมพูตัวนี้
คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะมาเห็นมังกรสีชมพูตัวเป็นๆด้วยตัวเองให้ไปช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนจะพบเห็นได้ง่ายมากๆเจ้าหน้าที่บอกเราครับว่าเมื่อมาถึงแล้วเห็นแล้วห้ามจับ หรือไปสัมผัสตัวเขาครับแต่สามารถถ่ายรูปได้
อืม
แต่ถึงถ่ายรูปก็มีกฎเหมือนกัน
ค่ะ
ห้ามใช้แฟลช
ทำไมล่ะคะ น้องจะตกใจเหรอคะ
มันเป็นข้อห้ามครับถือว่าเราไม่รู้ว่าแฟลชเนี่ยจะไปทำอะไรกับเขาได้หรือเปล่าจะไปเป็นอันตรายต่อเขาไหมเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่พบได้ที่เดียวในโลกก็คือที่เมืองไทยของเรานี่แหละ
อืม คุณแต่พอมันเป็นสีชมพูแม้แต่กิ้งกือมันดูคิคุไปเลยอะ
มันดูน่ารักเนาะดูเหมือนเป็นพาสเทลไปหมด คุณผู้ชมครับช่วงหน้าตระเวนกินเช็คอินที่นอนครับเราจะพาไปกินที่ร้านสวนอาหารนกน้อยกับบรรยากาศสบายๆเป็นกันเองติดริมน้ำพร้อมท้าลองเมนูปลาแรดเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีครับ
เช็คอินที่นอนนะคะ เราจะพาไปที่ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ท พักผ่อนท่ามกลางผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ กับห้องพักสะอาดหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อกันที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งบอกแล้วนะครับว่าเป็นจังหวัดเล็กๆก็จริงแต่มีเสน่ห์เยอะมากทั้งวิถีการใช้ชีวิตอาหารการกินแล้วก็ที่พักผ่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแต่เมื่อมาถึงอุทัยธานีแล้วไม่พูดถึงอาหารคงไม่ได้เมนูอาหารขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดเลยก็คือปลาแรด
อือหือ
ที่นี่ถือว่าปลาแรดอร่อยมากครับ
ยังไงคะ
เอาง่ายๆครับใครก็ตามที่อยากทานปลาแรดที่นี่เขาถือว่าเป็นปลาแรดแห่งแม่น้ำสแกกรังตะเวนกินเช็คอินที่นอนวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่นี่ครับคุณนุกครับ
เป็นร้านอาหารนะคะที่มีชื่อว่าสวนอาหารนกน้อย
อื
อยู่ที่อำเภอเมืองอุทัยธานี
ม
เป็นร้านอาหารประจำจังหวัด เขาบอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
อืม
ซึ่งรสชาติเนี่ยนะคะ สืบทอดตั้งแต่รุ่นปู่ไปรุ่นพ่อไปรุ่นลูกเลยล่ะค่ะ
อืม โอ้โห
บรรยากาศร้านเนี่ยสบายๆโปร่งๆ และที่สำคัญที่สุดร้านนี้เนี่ยติดกับริมแม่น้ำสแกกรังด้วย เขาถึงบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็นจุดรับรองแขกบ้านแขกเมืองเลยค่ะ
เวลาใครไปใครมาก็พามาที่นี่
ต้องมาที่นี่
และที่จังหวัดอุทัยธานีครับขึ้นชื่อเรื่องของเมนูปลาแรดก็เพราะเขาเลี้ยงปลาแรดในแม่น้ำสแกกรังเลี้ยงแบบในกระชังเพื่อให้ปลาได้อยู่แบบธรรมชาติมากที่สุดปลาแรดในแม่น้ำสแกกรังจะมีเนื้อสีขาวนวลเนื้อแน่นตัวใหญ่ที่สำคัญไม่มีกลิ่นโคลนครับ
อืม
ใครที่ได้มาลองจะต้องติดใจทุกคน
ที่เขาบอกว่าเนื้อสู้ลิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเมนูแรกครับปลาแรดฉู่ฉี่โอ้โห
อืม ดูสีก็น่าทานแล้วค่ะ
เริ่มจากสีก่อนเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยเรียกน้ำย่อยมากเลยปลาแรดสดๆตัวใหญ่ๆ
อืม ข้าวสวยร้อนๆนะ
คนได้เลยครับนี่เขาเสริมด้วยเครื่องฉู่ฉี่สูตรพื้นบ้านรสชาติเข้มข้นหอมสมุนไพรหวานนำนิดๆมันนำหน่อยๆกลมกล่อมครับ
อือหือ
เมนูต่อไปปลาแรดทอดกระเทียมเมนูนี้ถือเป็นเมนูเด็ดของร้านจริงๆคุณนุ๊ก
ค่ะ
เนื้อปลานี่แน่น
อืม
นึกถึงความแน่นนะแล้วทอดมากรอบๆได้กินยังได้กินยัง
อือหือ คุณ
ได้กินยัง
ข้าวเช้าไหม
<laughs> หอมกระเทียมมากๆครับ ซึ่งทางร้านเขาเจียวเองวันต่อวัน
ค่ะ
ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน รับรองครับ อร่อยไม่มีคำว่าเลี่ยนครับ
มาที่เมนูของดิฉันบ้างนี่
โอ้โห
ปลาแรดราดพริกสามรส
อันนี้สามรสครบเลยนะเนี่ย
ค่ะแล้วคุณดูปลานี่ตัวใหญ่มากๆเนื้อนี่แน่นสดๆเพราะเขามาจากแม่น้ำแล้วรสชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่าครบเปรี้ยวหวานเค็มหอมเครื่องสมุนไพรเมนูสุดท้ายค่ะอันนี้ดิฉันจอง
อะไร
ต้มยำปลาแรด
อันเนี้ย
สาวๆต้องชอบ
อันนี้คือเด็ดจริง
ค่ะเพราะจริงๆแล้วเรื่องของต้มยำเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าครบเครื่องสมุนไพรบวกกับปลาแรดที่ดูสิเนื้อขาวๆหนึ่งคำเต็มๆอ่ะเต็มๆปากเลยนะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ทานเผ็ดเนี่ยก็รสชาติเผ็ดกำลังดีแต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะคะก็สามารถจะบอกทางร้านได้ด้วย
อันนี้หนึ่งคำ เออว่าไม่เอาเผ็ด
ใช่ค่ะแต่นี่ทีมงานเขาบอกเลยนะคะว่าเนื้อปลาแรดเนี่ยสู้ฟันมากๆแหม
อื ม
เห็นแล้วหิวอ่ะ
ตั้งแต่ทำรายการมานะคุณนุก ทีมงานเป็นทีมที่น่าอิจฉาที่สุด
ใช่ไหมคะ
ได้กินทุกอย่างที่เราพูด
ค่ะ
ได้กินทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นและไม่ได้กิน
ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะดิฉันพูดเลยนะคะในฐานะพิธีกรเราต้องตามค่ะ
ต้องถาม
คุณผู้ชมก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านแล้วดูช่วงเวลาว่างๆก็ใช้เวลาตรงนี้แหละตามไปทานตามไปเที่ยวได้เลย
ถูกต้อง คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมกับคุณนุกย้ำอีกทีนะครับ ว่าถ้าเกิดอยากกินปลาแรดให้นึกถึงร้านสวนอาหารนกน้อยนะครับ เพราะว่าปลาแรดและก็ปลาอื่นๆเนี่ยทางร้านคัดสรรสดใหม่ทุกวันจากกระชังปลาชาวบ้าน ในแม่น้ำสแกกรังจริงๆ เจ้าของร้านเองก็ลงมือปรุงอาหารด้วยตัวเอง ซึ่งนอกจากเมนูปลาแรดแล้วนะครับ เขาก็มีเมนูอื่นๆอีกเยอะมากที่อร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ
ค่ะและสำหรับเช็คอินที่นอนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพักท่ามกลางธรรมชาติและสัมผัสความสมบูรณ์แบบของผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกับห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทค่ะที่อำเภอบ้านไร่นะคะซึ่งทางรีสอร์ทเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าตั้งใจให้ที่นี่เป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่ได้มาตรฐานในเรื่องของการบริการอยู่ในพื้นที่ร้อยไร่นะคะ
อืม ผมฟังคุณนุกพูดไปผมเห็นภาพไปนี่ ผมรู้สึกว่าผมอยากไปนอนท่ามกลางอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะ
ดิฉันท้าถ้าคุณไปนอนที่นี่คุณเดินให้ครบร้อยไร่ตามพื้นที่ของรีสอร์ทคุณจะได้อิ่มเอมกับธรรมชาติที่คุ้มมากๆแต่ต้องบอกเลยนะคะว่ารีสอร์ทเนี้ยเห็นเขายังดูทันสมัยเขาเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ดูสะอาดดูโมเดิร์นมากเลยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบริการเนี่ยคุณภาพแน่นอน
คุณผู้ชมครับ ห้วยขาแข้ง Country Home Resort จะเป็นห้องพักสไตล์แบบบังกะโลนะครับ แบ่งออกเป็นห้องพักปรับอากาศ เจ็ดสิบห้า ห้อง รองรับผู้เข้าพักได้มากกว่าตั้ง สามร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ
อื ม
ถือว่าใหญ่มาก
ค่ะ
ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายแบบครับ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีบริการฟรี Wi-Fi ในพื้นที่ส่วนอื่นๆ ของรีสอร์ทด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนก็มีอินเทอร์เน็ตว่างั้นเถอะอืม
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอย่างเช่น ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ถ้ามีจักรยานแบบนี้คุณนุก ผมรับคำท้าคุณเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแน่ใจเหรอ เพราะพื้นที่เขาเป็นป่าเป็นเขานะ มีขึ้นมีลง
คุณนุก
ร้อยไร่นะคุณ คุณกลับมาเนี่ย คุณปั่นออกไปกลับมาปุ๊บคุณผอมเลยนะ
แต่ปอดผมสะอาด
เออ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะเหนื่อยมาก เพราะว่าออกซิเจนบริสุทธิ์มากค่ะ
อืมอากาศดีใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าถ้าเกิดใครไปพักที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมแบบนี้แล้วนะครับ มีปั่นจักรยานแล้วทำกิจกรรมของครอบครัวได้แล้วนะครับใครอยากจัดสัมมนา
ค่ะ
อยากจะมาออกค่ายวิชาการ
ค่ะ
อยากจะมาเลี้ยงรุ่น ตอบโจทย์ทุกกลุ่มครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือว่านิสิตนักศึกษา อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้าขาเมาส์ชวนเที่ยว วันนี้ได้รับเกียรติจากแม่ก้อยธาริกา
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอยากจะเน้นเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะตั้งแต่วัยเราไปจนถึง
อืม
ห้าสิบหกสิบ เลย ช่วงหน้าเนี่ยห้ามพลาดเลย
ครับ แม่ก้อยจะมีเทคนิคดีๆ มาฝากระดับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้าคุณอาที่ดูอยู่นะครับ อย่าพลาดช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ ขาเมาส์ชวนเที่ยววันนี้อย่างที่ผมบอกไว้ครับ ได้รับเกียรติอันสูงสุดจริงๆจากคุณแม่ของพวกเรานะครับ คุณแม่ก้อยธาริกาครับผ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ม
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่
ะ
คุณแม่สบายดีไหมครับ
ะ สบายดีมากค่ะ
เออ
ถ้ามาในช่วงขาเมาส์ชวนเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ
จ้ะ
จะไม่ถามเรื่องเที่ยวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะคะหลายๆคนก็คงอยากจะทราบอะค่ะว่าสไตล์การเที่ยวของแม่ก้อยเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบไหนคะ
เลย คืออย่างช่วงที่โควิดเนี่ยก็ไม่กล้าไปไกลมากแม่ก็จะไปแถวนครนายก
อืม
ก็ถือว่าทำงานไปด้วย เที่ยวไปด้วยได้บุญไปด้วย
อืม
ก็ไปแถววัดมณีวงศ์ไปหาพระอาจารย์ไปดูพญานาคไปสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แถวนั้นมีของอร่อยเยอะ
อ่า ครับ ก็เที่ยวเยอะขนาดนี้ก็เลยได้หมูรสชาติดีเป็นหมูติดเกาะ
อืม
ค่ะ
ขายดี
เห็นคุณบอกอร่อยมาก
อืม แต่เรื่องของกินก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องการดูแลเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเห็นผิวพรรณคุณแม่แล้ว น่าจะมี question mark ขึ้นเยอะเลยทีเดียวว่า คุณแม่ดูแลตัวเองยังไง เอาจริงๆทำไมยังได้ขนาดนี้ครับคุณแม่
สีผิวดูมีออร่าสว่างไสวมาก
อืม
ค่ะทั้งที่แม่เที่ยวขนาดนี้ใช่ไหม
จริงแม่
แม่ก็ต้องมีวิธีดูแลสิคะเพราะว่าเราก็เข้าจะเจ็ดสิบแล้วนะเราก็ถือว่าเราอายุมากแล้วแต่แม่ก็เลือกที่จะแก่ดูดีไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
ครับ อืม
ช่วงที่แม่อายุสักห้าสิบกว่าจะหกสิบเนี่ยผมแม่ก็งอกพองอกปุ๊บนะทนไม่ได้แม่ก็ย้อมทุกสามอาทิตย์เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าเผื่อผมดำแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะดูอ่อนวัยแต่มันไม่ใช่ไงผิวหน้าเราเนี่ยมันจะฟ้องว่าเราเนี่ยสูงวัยแล้วทีนี้แม่ก็เลยปล่อยผมขาวอย่างที่เห็นที่พอปล่อยผมขาวโพลนเนี่ยผิวหน้าที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัดมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมคะ
อืม
ปัญหาที่อายุเราๆเนี่ยเราจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่าผิวหน้าเนี่ยมันแห้งเพราะว่ามันขาดความชุ่มชื้น
ครับ
พอผิวหน้าแห้งสิ่งที่จะตามมาก็คือริ้วรอยตีนการิ้วรอยที่หน้าผากแล้วก็แก้มมันก็เลยทำให้ร่องแก้มเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วสีผิวถ้ามันไม่เรียบเสมอดำประไปทั่วหน้าเนี่ยอันนี้แหละค่ะที่มันทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันหมองคล้ำทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยไม่หาครีมมาช่วยนะแต่ว่าครีมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่อ่อนวัยกับเราไงปัญหาไม่ได้เท่าเราที่พอปัญหาเท่าเราปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหาแบบระมัดระวังเพราะผิวหน้าแม่เนี่ยก็ค่อนข้างแพ้ง่าย
ครับ วัยรุ่นแหละ อืม อืม
แม่ก็หามาจนกระทั่งแม่มาเจอครีมตัวนี้ค่ะคือครีม Promise เนี่ยค่ะแม่เห็นกระปุกชอบใจก่อนเลยเพราะมันสวยและคลาสสิกดีมาก
สวยจริงสวยจริงเนี่ย สวย
ครีมตัวนี้เขาบอกว่าทำมาเพื่อดูแลคนที่อายุ ห้าสิบ อัพแล้วก็ผิวที่มีปัญหาแล้วแม่ก็ไปดูข้างๆกล่องเขาก็หนึ่งเขาก็ไม่มีแอลกอฮอล์เขาก็ไม่มีพาราเบนแล้วพอแม่เปิดครีมดูนะคะมันจะเป็นขาวข้นแล้วครีมตัวนี้มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะว่าเขาสกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติถึงสี่อย่าง
อ๋อ ครับ ครับ อื
และมีทองคำบริสุทธิ์อยู่ในนี้แล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะซึมสู่ผิวเราเนี่ยได้ดีและเร็วแต่ครีมไม่ได้หายไปไหนนะเขาก็ยังอุ้มอุ้มผิวเราให้มันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นแล้วครีมตัวนี้ค่ะกระปุกเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนทั้ง
ม
day ทั้ง night
Day cream night ใต้ตา
ใต้ตาไม่ต้องเลยค่ะแม่นี่ทามาถึงคอเลย
โอ้ ค่ะ
วันแรกที่แม่ใช้
ค่ะ
เป็นยังไงครับแม่
แม่ก็ใช้ตอนก่อนนอนเช้าขึ้นมาพุ่งไปที่กระจกก่อนเลยโอ้มันไม่แพ้แม่ก็สบายใจที่จะใช้ต่อ
ครับ
แม่ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นใช้มาสักพักใหญ่ๆเลยเพื่อนเนี่ยทักว่าเออหน้าเธอเนี่ยมันแลดูกระจ่างใสขึ้น
มันดีไปหมดเลยนะแม่นะ
อืมแต่มันก็อย่างเบาๆนะจะให้หายแวบไปเนี่ยไม่ได้เล่นกลไงเราก็จะเจ็ดสิบแล้วสภาพผิวได้ดีขนาดนี้แม่ก็ปลื้มแล้วนะ
อืมอืมอืม
แล้วผลลัพธ์ก็อยู่ตรงหน้าเรา
เนี่ย
ใช่
ด้วยค่ะ
เห็นกันอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นแม่จะบอกว่าอย่ารอให้แก่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เท่าแม่หรือมีปัญหาเท่าแม่
ค่ะ
แม่เนี่ยใช้ครีมกระปุกเดียวแม่ก็ปลื้มแล้วล่ะ
ครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอายุห้าสิบ
ใช่ไหมคะ
อัพเนี่ยสนใจมากๆแล้วครับ
ใช่ ใช่ เนี่ยค่ะจะบอกว่าหยิบโทรศัพท์นะ
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรมาตอนนี้เลยนะคะหรือ add ไลน์ Promise P R O M Y S
ครับ
ห้าสิบ สายนะคะก็จะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอดครีมกันแดดหนึ่งหลอดกระเป๋าแสนสวยหนึ่งใบห้าชิ้นเนี่ยปกติเนี่ย
อืม
เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้แม่ให้
ว้าว
สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทนี่ได้ทั้งบำรุงทำความสะอาดป้องกันและกระเป๋าแสนสวยโทรมาเดี๋ยวนี้นะคะตอนนี้เลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดส่งฟรีทั่วประเทศถ้าจะรูดบัตรผ่อนกับเขาได้หรือถ้าจะจ่ายเงินปลายทางนับให้ครบก่อนนะหนึ่ง
โอ้โห อืม อืม
สอง สาม สี่ ห้าถึงได้จ่ายสตังค์เขาหรือถ้าตอนนี้ค่อนข้างไม่สะดวก
อืม ครับ
โทรมาจองสิทธิ์ก่อนเลยโทรมาหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจองสิทธิ์เลยค่ะหรือจะบอกว่าถ้าฟังแม่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยเชื่อใจ เพื่อนแม่คนหนึ่งหนูหนูก็รู้จักพี่
ครับ
ค่ะ
โยทัศวรรณ
อ๋
พี่โยครับ
เขาเนี่ยใช้เงินเป็นเขาบอกนะ
อ
แต่ที่จริงเขาขี้เหนียวไงเออเขา
ค่ะ
<laughs>
ก็กว่าจะควักเงินซื้อได้เนี่ยแม่ก็ให้ลองใช้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นลูกค้าประจำ
อ
ดีมากเลยครับ
แล้วเพื่อนๆแม่คนข้างเคียง
ืม
พี่สาวน้องสาวเนี่ยใช้ตามหมดแล้วก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะ
ค่ะ
ส่งรูปมาให้บอกว่าเนี่ยค่ะ ใช้ตามแล้วก็ดีจริง ๆเวลาไปไหนนะมาใช่จริงหรือเปล่าคะดูใกล้ๆเลยค่ะ
อืม
อืม
happy เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำอีกครั้งนะคะ โทรมาตอนนี้เลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise ห้าสิบ สายนะคะ ได้ครีม หนึ่ง กระปุกแถม หนึ่ง กระปุก โฟมล้างหน้า หนึ่ง หลอด ครีมกันแดด หนึ่ง หลอด กระเป๋าแสนสวยหนึ่งใบห้าชิ้นเนี่ย
ครับ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รีบให้ลูกหลานโทรนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise เลยค่ะห้า
โอ
ชิ้นปก้ติเนี่ยแพงนะ แม่ให้แค่
ค่ะ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้งบำรุงป้องกัน และได้กระเป๋า และได้ทำความสะอาด ครบถ้วนทั้งหมด ไม่ถึง สามสิบ บาทต่อวัน โทรมาจองสิทธิ์ก่อนเลยโทรมา
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จองสิทธิ์เลยค่ะ
อืม
ก้อยเจอครีมแล้วที่เหมาะกับวัยเราวัย ห้าสิบ อัพเนี่ยนี่คือวัยเราจริงๆ
อืม
ให้รางวัลตัวเองบ้างเถอะค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ครีมตัวนี้แหละค่ะ ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลย มีความสุขมากค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ขายแค่
จ่ายจริง
สองพันหก
ๆแค่สองพันหกร้อย คุ้มมาก
โอ้
ๆแล้วต้องบอกว่าผลลัพธ์อยู่ตรงหน้าแล้ว
ใช่ใช่
แต่คุณแม่คะ
ใช่
เท่าที่ทราบน้องข้างหน้าบอกว่า ห้าสิบ สายน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ แม่ ห้าสิบสายน่าจะเร็วไป
<laughs> อ่ะ อือหือ
เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ
มา
แม่
ท่านน่า
รายการนี้
คือ
จะโทร
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทัน
พ่อคุณแม่น่าจะกด
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เนี่ย
ไม่ทัน
เต็มที่ หยิบโทรศัพท์รีบเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แม่ให้อีกร้อยสายค่ะ
เอ
นี
อา
่
อ
ห้าชิ้น สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาแค่ติดก็จองสิทธิ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาโทรกลับไปเองบอกเลยนะคะ
ครับ
ว่าโปรไม่ก้อยค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ครีมหนึ่งกระปุก แถมหนึ่งกระปุก โฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด
อืม
ครีมกันแดดหนึ่งหลอด กระเป๋าแสนสวยหนึ่งใบ ห้าชิ้นเนี่ยปกติเนี่ย เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้บอกเลยนะคะว่าโปรไม่ก้อยค่ะ
ว้าว
สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ห้าชิ้นรับรองได้เลยค่ะ
โอ้วันนี้ดีมากๆครับ
อืม
วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆครับแม่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ก้อยครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้าคุณอาที่อยู่ที่บ้านก็มีความสุขมากๆกับราคานี้นะครับ ก่อนหมดเวลาวันนี้ครับ เราไปอัปเดตไปทินท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
ขอเชิญเที่ยวงาน Outdoor and Traveler Expo สองพันยี่สิบเอ็ด งานท่องเที่ยวเชิงกิจกรรมและไลฟ์สไตล์ เอาใจสาย adventure และจัดพร้อมกับงาน มหกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟและท่องเที่ยวดำน้ำ ที่รวบรวมสินค้าและบริการทุกรูปแบบทั้งที่พักเดินป่า แคมปิ้ง กิจกรรมแนว extreme และแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำมากมาย ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ฮหนึ่งร้อยหนึ่ง ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ขอเชิญเที่ยวงานถนนคนเดินไทยช่วยไทย ต้านภัยโควิด กระตุ้นเศรษฐกิจช็อป ชิมชิล ร้านอาหารอร่อย ร้านดังมากมาย เสื้อผ้าแฟชั่น สินค้าของใช้ราคาถูก และกิจกรรมมากมาย บรรยากาศงานย้อนยุคกลางเมือง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถานีรถไฟบางซ่อน เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากโมดูค่ะ
และแน่นอนครับชุดพิธีกรชายครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายจากแอโร่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพของเกาะภูเขาไฟเชจูซึ่งเป็นมรดกโลกของประเทศเกาหลีใต้ซึ่งสวยงามมากๆครับแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันเสาร์
อืม
แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
และดิฉันนุกสุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ